สวัสดีครับ คลิปนี้ ต่อจากคลิปก่อนนี่นะครับเนาะอันนี้ผมจะหนึ่งนะครับปลาค่อใหญ่ว่าจะหนึ่งว่าจะคั่วไปหนึ่งนะครับ ตอนนี้กำลังจะคั่วไว้กะสิเอียบเกลือใส่ตู้เย็นไว้หนึ่งมื้อเช้าพุ่นละครับ นี่นะครับตัวบักใหญ่เลยน้องพ่อเอาแขนไปวัดด้วย
ใหญ่กว่าแขนอีก
อ่าใหญ่ก็แขนน้องพ่อดีครับ
ใหญ่กว่าศอกอีก
อืมกำลังจะคั่วนะครับเนาะ ติดตามเด้อครับคลิปนี้เป็นการนึ่งปลาแซ่บๆนะครับเนาะจะเหยียบไว้แต่มื้อนี้ละพูดละมื้ออื่นเช้า หนึ่งกินข้าวเช้าแซ่บๆนะครับเนาะโอ้กันต้มก็คือสิแซ่บเนาะแต่ว่าขอเป็นหนึ่งดีกว่า ตัวนี้เอาเป็นหนึ่งดีกว่าหนึ่งกินผัก
น่าจะหนึ่งครึ่งหนึ่งตุ่มครึ่งหนึ่งตัวใหญ่อะ
<laughs> หนึ่งเครื่องต้มเครื่องนี่
<laughs>
สำหรับผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปขอขอบคุณหลายๆเด้อครับที่เข้ามาเบิ่ง กันไปบ่นเบิ่งก็ฝากกดติดตามนำครับพี่น้องครับ ขูดเก็ดยากแห้งครับพี่น้อง ปลามันตัวใหญ่มันยังสดอยู่เนาะ วันนี้เจิมเคียงใหม่พร้อมได้เคียงเขาก็แต่งแล้วมื้อเช้าพอเอาไปกบใส่นะครับนะพอดีได้เคียงไม้แดงมา เจิมเคียงใหม่พร้อมปลาค่อตัวนี้ เอ้ยตัวใหญ่แฮะ ระวังมีดใส่มือเด้อ
อืม
โอ้
อันหัวมันใหญ่กว่ามือ <laughs> มันละจับบ่ได้
<laughs> บ่เป็นตาจับมันใหญ่แห้งหลาย ตกตก คั่วแล้วแล้วครับมันเดี๋ยวผมจะเอียบเกลือ เบิ่งใส่ทีละเออ ตันซ่อน ใส่เกลือสิหลายๆนะครับเนาะ ตัวใหญ่ บ่ต้องย่านเค็ม พอบ่ตากล้อง
อีกค่ะอีก
เค็มก็ยังกินกับข้าว เออ
มันบ่เค็มดอกถ้าปลามันตัวใหญ่
พอแล้วมั้งเนาะ
อีก มักบ่ได้มันบ่คาว
อืมมันหลายอยู่เด้
หลายบ่
อืม
อือ
ไปใส่ตู้เย็นไว้นะครับมันพูดละมื้ออื่นตรงว่าเบิ่งบาดเอาขึ้นหม้อนะครับเนาะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวขอใส่นี่ก่อนนะ
อืม เอาลงในปากมันก็ได้ค่ะ
เรียบร้อย พอแล้วมั้ง ไปครับบานนี้ก็ไปเบิ่ง ต่อไปกับมื้อเช้านะครับบานใส่หม้อหนึ่งนะครับเนาะ สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง หนึ่งปลานะครับ ตอนเราใส่บริไทย ผมลืมแม่หนึ่งก่อนนะครับ เลยบริไทยตอนเตรียมนะครับเนาะ โทษครับ ตำกระเทียมใส่นะครับ โอ้ยเป็นตาแสบแห้งครับว่าที่ไข่ห้องผืนนำ มาเด้อพี่น้องมากินหนึ่งปลาน้ำกันนะครับข้าวเช้าเนี่ย เดี๋ยวผมไปหาผักมาใส่ก่อนบัด ข้าวเช้าแซ่บๆนะครับเนาะ เดี๋ยวตำแจ่วนะครับตำแจ่วพริกสดกินกับหนึ่งปลาเนี่ยนะครับ ใส่พริกหยวกนะครับ มันหนึ่งใส่เห็ดแล้วครับเอาพริกหยวกมากินกับ เถือมันแสบนะครับ ไปซื้อพริกหยวกมาแต่ ร้านค้าซุมซนครับ ก็แม่ไปได้เห็ดมาแต่ฟาร์มแถวบ้านผมเขาจะมีฟาร์มเห็ดหลายครับ มีแบบหลายเฮือนเลย นี่นะครับมันสีสุกแล้วล่ะแต่มันบ่ทันอันสุกดีนะครับเนาะ
ปลาตัวใหญ่
ผมเชียวผักนี่ใส่อีกนะครับ สุกแล้ว ใส่ผักกาดขาวอีก สุกแล้วครับพี่น้องบัดนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อครับพี่น้อง หนึ่งปลาค่อใหญ่นะครับเนาะใส่ผัก ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่เขามา รับชมคลิปขอบคุณหลายๆที่กดติดตาม สำหรับไผบ่กดติดตามก็ฝากกดติดตามช่องน้ำเด้อพี่น้องเอ้ย ให้พอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ